คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะ ตั้งแต่หุ้นนิเคอิช่วงเช้าไปจนถึงหุ้นสามรัฐช่วงดึกเลยนะคะ ของวันที่ 10 นะคะเพื่อนๆก่อนที่จะไปรับชมแนวทาง เรามาดูผล ของวันที่ 9 กันก่อนเนาะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนต้องให้เด่นที่ 3 และ เลข 5 นะคะ วิ่ง 3 รูด 5 นะคะทุกคนมาดูนิเคอิช่วงเช้านะคะ829 เนาะ829 นะคะ ไม่เข้านะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ดาวโจนส์เนาะช่วงดึกนะคะ982 นะคะ ผลออก 982 เนาะมาโผล่นิเคอิช่วงเช้าเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆ ถ้า ชอบแบบเดียวกับต้อมนะคะ ก็ตามนะคะ ถ้าดาวโจนส์วันนี้ ออกอะไรนะคะ ดาวโจนส์ ออกอะไรก็ตามได้นะคะ เนาะ อันนี้ไม่เข้านะคะ สูตรวัดดวงของต้อมไม่เข้าเนาะแล้วก็27นะคะก็ไม่เข้านะคะ มาดูนิเคอิช่วงบ่ายนะคะ080ไม่เข้าค่ะ76นะคะเพื่อนก็ไม่เข้าเนาะ นิเคอิหลุดนะคะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะแล้วก็มาดูที่จีนช่วงเช้านะคะ423นะคะเพื่อนท่านไหนที่วิ่งเลข3ก็เข้า23นะคะ มาดูที่2ตัวล่างนะคะ25ไม่เข้านะคะเพื่อนจีนช่วงบ่าย40ก็ไม่เข้า42ก็หลุดนะคะเพื่อนมาดูฮั่งเส็งค่ะ226นะคะเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อน เข้าตัวกลับเนาะ แล้วก็12นะคะไม่เข้านะคะเพื่อนฮั่งเส็งช่วงบ่าย263ค่ะ ท่านไหนที่วิ่ง3นะคะก็เข้าหลักหน่วยนะคะ ช่วงบ่าย75นะคะเพื่อนเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เด่นเลข5ต้องให้ที่57นะคะทุกคนท่านไหนที่รู้เลข5ก็เข้าเนาะมาดูไต้หวันค่ะ622ไม่เข้า99ไม่เข้านะคะเกาหลี 69 นะคะไม่เข้าค่ะเพื่อน27ก็ไม่เข้านะคะสิงคโปร์347นะคะไม่เข้าเนาะ67ก็ไม่เข้านะคะเพื่อน7667ก็มาบ่อยนะคะ2772ก็มาบ่อยเนาะตั้งแต่นิเคอิช่วงเช้าแล้วก็มาเกาหลีอีกนะคะเพื่อนอินเดียต่อนะคะ64อันนี้เราเข้าตรงๆเลยนะคะ64เนาะเข้าตรงๆ93นะคะเพื่อนเข้าเป็นตัวกลับนะคะ มาดูที่อียิปต์ค่ะ218ไม่เข้านะคะ27มาอีกแล้วนะคะไม่เข้านะคะรัสเซียค่ะ411ไม่เข้านะคะทุกคน02ก็ไม่เข้า เยอรมันนะคะ114หลุดนะคะไม่เข้าแล้วก็เราเข้า2ตัวล่างเนาะเป็นตัวกลับนะคะ เนาะต้องให้ที่64เข้า46เป็นตัวกลับนะคะอังกฤษไม่เข้านะคะเพื่อนๆทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะหุ้นไทยนะคะ27นะคะไม่เข้า39นะคะเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ39เข้าตรงๆวันนี้สูตรวัดดวงนะคะเข้าน้อยมากเนาะสำหรับวันที่9เดือนมิถุนายนนะคะเข้าน้อยมากจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆหลุดเยอะมากเลยค่ะ เนาะท่านไหนที่ชอบนะคะแล้วก็ยังตามนะคะก็ดูได้เนาะเดี๋ยวต้องเขียนให้นะคะแล้วก็เลข3ตัวค่ะเพื่อน เลข3ตัวนะคะ เลข3ตัวก็หลุดนะคะเพื่อนๆสำหรับ รวมหวยหุ้นนะคะไม่เข้าเนาะ เรามาดูของวันที่10กันต่อเลยนะคะ เลขเด่นนะคะ เลขเด่นนะคะจะเป็นเลข3และเลข6นะคะเพื่อนๆเลข3ก็จะมี30 31 34 37 39นะคะเลข6มี60 61 64 68และ69นะคะตัวกันนะคะเพื่อน กันเลข8เนาะ มี80 81 83 87และ88นะคะเพื่อนๆใส่วิ่งรูดนะคะก็นำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะเพื่อน วิ่งเลข3นะคะ รูดเลข6นะคะสำหรับสูตรวัดดวงรวมหวยหุ้นนะคะ เรามาดูเลขชุด3ตัวกันต่อนะคะเพื่อน เนาะ0 5 2นะคะ1 0 2 1 8 3 5 9 7 7 3 8นะคะ7 8 1 7 9 2 9 3 7และตัวสุดท้ายนะคะ9 8 7นะคะเพื่อนอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญนะคะจะได้เป็นการต่อบุญเนาะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย